ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง สี่ สเต็ปเดินข้ามทางม้าลายขณะฝนตก ลดความเสี่ยงเพิ่มความปลอดภัย การข้ามทางม้าลายให้ปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน ด้วยสภาพถนนที่ลื่นอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ เราสามารถใช้หลักการหยุดมองฟังคิด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการข้ามถนนมากยิ่งขึ้น หยุด หยุดที่ขอบถนนหรือที่บริเวณทางม้าลายก่อนข้าม หากมีหลังคาหรือที่กันฝน ควรหยุดภายใต้บริเวณนั้น เพื่อไม่ให้ตัวเองเปียกและเพื่อความปลอดภัย มอง มองขวามองซ้าย และมองอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีรถหรือจักรยานยนต์กำลังมา มองให้ชัดเจนเนื่องจากในช่วงฝนตก ทัศนวิสัยของผู้ขับขี่อาจไม่ดี ควรมองทั้งไกลและใกล้ ฟัง ฟังเสียงรถยนต์หรือจักรยานยนต์ที่อาจกำลังมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฝนตก เสียงฝนอาจทำให้เราไม่ได้ยินเสียงแตร หรือเสียงเตือนจากผู้ขับขี่ คิด คิดถึงสภาพถนนที่อาจลื่น ควรระมัดระวังในการเดิน คิดถึงความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่น หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะข้ามถนน หากเราปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการข้ามถนนในช่วงหน้าฝนและลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมาก ด้วยความปรารถนาดีจาก นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด